บรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับคืนวันนี้ ก็จะขอแนะนำท่านในเรื่องการปฏิบัติในด้านกสิณ ความจริงเรื่องของกสิณนี้เป็นกรรมฐานธรรมดา แต่ถ้าว่าตามความรู้สึกของนักปฏิบัติ มักจะพากันมีความรู้สึกว่ากสิณนี่เป็นกรรมฐานพิเศษ จนกระทั่งบางท่านถึงก็พูดว่าถ้าปฏิบัติกสิณ ดีไม่ดีเทียนแตกอาจจะบ้าตายเสียก็ได้หรือว่าเป็นโรคแก้ไม่หายเป็นโรคบ้าแก้ไม่หาย <coughs> แล้วถือว่ากสิณเป็นกรรมฐานพิเศษ บางทีอาจจะถามกันเคยได้ยินบ่อยๆ ว่าถามกันว่านี่ปฏิบัติกสิณเชียวหรือ ความจริงเรื่องของกสิณไม่มีอะไรพิเศษไปกว่าพระกรรมฐานธรรมดา ก็เป็นอารมณ์ที่บรรดาท่านนั้นหลายจะปฏิบัติให้เข้าสู่ความเป็นสมาธิให้จิตตั้งมั่นนั่นเอง แต่ถ้าว่าอาศัยการเล่าลือของคนทั้งหลายที่ไม่เคยปฏิบัติ หรือไม่เคยทำมา เห็นว่ากสิณนี้เป็นกรรมฐานพิเศษ จะรู้สึกว่าถ้าใครปฏิบัติกสิณคนนั้นจะเป็นคนมีฤทธิ์มีเดชไปเสียทั้งหมด หรือว่าเป็นผู้วิเศษเกินกว่าบุคคลอื่นอันนี้เป็นความเข้าใจผิดอย่างหนัก ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าตามธรรมดาท่านผู้ปฏิบัติมาแล้วทั้งหลาย ย่อมมีความรู้สึกเสมอเหมือนกันว่ากสิณหรือว่ากรรมฐานอีกสามสิบอย่าง ก็คืออุบายที่ทำใจให้เป็นสมาธิ ไม่ได้มีอะไรยิ่งไปกว่านั้น มีสภาวะเหมือนกัน แล้วก็สำหรับกฐินที่เรียกกสิณที่เรียกว่า ทำให้คนมีสมาธิเข้มแข็งก็เพราะว่าเป็นกรรมฐานหยาบ ไม่มีรูปสำหรับดู สังเกตได้ง่ายพิจารณาได้ง่ายว่าว่าสมาธิในกสิณนี้จะทรงตัวอยู่หรือว่าไม่ทรงตัวอยู่ ในเมื่อกสิณเป็นกรรมฐานหยาบฉะนั้นกสิณทั้งหมด เมื่อทำไปแล้วทุกกอง ก็สามารถจะทรงจิตให้เป็นฌานสี่ได้ทั้งหมดเหมือนกัน เมื่อสามารถทรงจิตให้เป็นฌานสี่ได้ นี่ก็สามารถเข้าฌานในกสิณ ทุกกองตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ ตามลำดับฌานตามลำดับกสิณ แล้วเข้าฌานสลับฌานสลับกสิณเมื่อทำอย่างนี้ได้คล่องอารมณ์จิตก็มีความเข้มแข็ง สามารถอธิษฐานให้เป็นอะไรต่ออะไรได้ตามความประสงค์ นี่เรียกว่าเป็นการแสดงฤทธิ์ได้แต่ความจริงแล้วการเจริญกสิณก็เพื่อต้องการสมาธิจิตนั่นเอง ฉะนั้นการเจริญกสิณจึงไม่ไม่ใช่เป็นของพิเศษสำหรับนักปฏิบัติพระกรรมฐาน ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายจะสงสัยว่ากสิณทำอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วสามารถจะทำวิปัสสนาญาณให้เป็นพระกรรมฐานได้ไหม ผมก็ต้องขอตอบว่าได้ เป็นของไม่ยากถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสามารถทำให้เข้าถึงฌานสี่ แล้วก็เจริญวิปัสสนาญาณต่อท้ายอีกนิดหน่อยก็สามารถจะเป็นอรหัตผลได้ ดูตัวอย่างในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ ในสมัยนั้น ปรากฏว่า สาวกอัครสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูมีนามว่าพระสารีบุตร มีพระองค์หนึ่งอยู่กับท่านคือเป็นลูกชายของนายช่างทองเป็นคนหนุ่มรูปร่างสวยรวยทรัพย์ ท่านพระสารีบุตรมีความเข้าใจว่าคนหนุ่มคนสวยรวยทรัพย์หนักในสังคม ก็คงจะมีอารมณ์หนักมาในด้านกามเรียกด้านกามารมณ์ จึงให้อสุภกรรมฐานแก่เธอ เธออยู่กับพระสารีบุตรเช่นระยะเวลาสามเดือน เจริญอสุภกรรมฐานไม่มีผล ออกพรรษาแล้วพระสารีบุตรคิดว่าคนนี้คงจะไม่ใช่วิสัยของตนที่จะพึงฝึกสอนได้ จึงได้นำไปถวายองค์สมเด็จพระจอมไตรกราบทูลให้ทรงทราบ ว่าให้พระกรรมฐานคืออสุภกรรมฐานมาสามเดือนเธอไม่ได้แม้แต่ฌานโลกี องค์สมเด็จพระชินสีจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร ขึ้นชื่อว่ากุลบุตรผู้มีศรัทธา ที่มหาตถาคต ตถา จะมีบุคคลใดที่ตถาคตโปรดไม่ได้นั้นไม่มีถ้าอย่างนั้นขอสารีบุตรจงกลับไปก่อน เมื่อพระสารีบุตรกลับไปแล้วองค์สมเด็จพระชินวรได้พิจารณาจริตคือจิตที่หนักเป็นด้านกิเลส สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็ทรงทราบ ว่าพระองค์นี้เป็นผู้มีจริตหนักมาในด้านของ โทสะจริต จึงได้ทรงให้ กสิณสีแดงที่เรียกกันว่าโลหิตกสิณ เพราะว่ากสิณสีแดงนี้เป็นกสิณเป็นเครื่องต่อต้านเป็นศัตรูกับโทสะ ก็จะขอพูดเสียตอนนี้เลยทีเดียว สำหรับกสิณนี่มีสิบอย่าง กสิณสี่อย่างก็คือกสิณสีแดงกสิณสีเหลืองกสิณสีเขียวและกสิณสีขาว สามกสิณนี้เป็นกสิณสำหรับต่อต้านกับโทสะเป็นข้าศึกกับโทสะ ถ้าคนมีอารมณ์โกรธง่าย หรือโทสะฉุนเฉียวก็จงเจริญกสิณสี่อย่างนี้ สำหรับกสิณอีกหกอย่างเป็นกรรมฐานกลาง คนจะมีอารมณ์ประเภทใดก็ตามจริตประเภทใดก็ตามสามารถเจริญได้เหมือนกันทุกคน ขอให้บรรดาท่านทั้งหลาย พยายามรับทราบไปด้วยเพราะการเจริญกรรมฐานนี่มีความสำคัญ ถ้าหากว่าเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ว่ากันดุ่มไปก็จะเป็นเช่นเดียวกับพระลูกชายนายช่างทอง เมื่อดูตัวอย่างการปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้พระนายลูกชายนายช่างทองผู้ปฏิบัติ แล้วก็มีผลในครู่เดียวเป็นอรหัตผล นั่นก็คือองค์สมเด็จพระทศพล ทรงนิรมิตดอกบัวทองคำขึ้นมาดอกหนึ่ง แล้วก็ส่งให้แก่ท่าน เมื่อกี้ใช้คำว่าเธอไปคำหนึ่งต้องขอประทานอภัยท่านด้วย เพราะว่าเวลานี้ท่านเป็นพระอรหันต์เข้านิพพานไปแล้วใช้คำว่าเธอไม่ถูกเป็นการปรามาส แต่ก็อาศัยที่ไม่มีเจตนาก็คิดว่าพระอริยสงฆ์คงไม่เอาโทษ ในขณะที่พระพุทธเจ้าทรงมอบดอกบัวทองคำสีแดง ให้แก่ท่านแล้วก็แนะนำว่า เธอจงไปนั่งอยู่ที่หน้าวิหารบนกองทราย ทำทรายให้มูลขึ้นมาแล้วก้านดอกบัวนี่ปักลงไป จึงลืมตามองดูภาพสีแดง ให้จำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงคิดไปในใจว่าสีแดงสีแดงสีแดง ถ้าภาพเลือนไปจากใจของเธอจงลืมตามาดูใหม่ จำได้แล้วจงหลับตานึกถึงภาพสีแดง พระพุทธเจ้าทรงสอนเพียงเท่านี้ท่านผู้รับฟังทั้งหมดฟังแล้วก็จำนิทานเรื่องนี้หรือว่าสูตรเรื่องนี้ไม่ได้เล่าเป็นนิทาน มาแนะนำท่านในฐานะเป็นแนวทางปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน เมื่อพระลูกชายในทั้งทองท่านได้รับคำสอนองค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ท่านก็กราบถวายนมัสการแล้วไปนั่งอยู่ที่หน้าวิหารที่กองทราย เอาก้านบัวปักลงไปลืมดาตาดูก้านบัว จำสีแดงภาพของดอกบัวได้ ก็หลับตานึกถึงภาพสีแดง เมื่อหลับตานึกถึงภาพสีแดงพออารมณ์เลือนไปก็ลืมตามาดูใหม่ เมื่อจำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงที่จำไว้นะ ท่านนั้นหลายที่รับฟังแล้วก็จำไว้ว่าภาพกสิณเนี่ยไม่ใช่ต้องการภาพลอยมา ต้องเป็นภาพที่เราทรงไว้ว่าเวลานั้นเราดูภาพสีอะไรจำเฉพาะสีนั้น ไม่ใช่ว่าเราเจริญกรรมฐานกองอื่นแล้วก็สีนี่มันผ่านเข้ามา เราคิดว่าเป็นกสิณอันนี้ไม่ใช่ ถ้าเราจำภาพสีแดงที่บังเอิญสีอื่นปรากฏขึ้นมาต้องตัดทิ้งไปทันที เราจะต้องทรงเฉพาะอารมณ์สีแดงเท่านั้น นี่กสิณกองอื่นก็เหมือนกัน จำไม่ว่ารับฟังกองเดียวกองอื่นก็ปฏิบัติเหมือนกัน ไม่ใช่จะต้องมาหาลีลาเลียงไปทุกกอง ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองต้องเสียเงินเสียทองซื้อคาสเซ็ตไปฟังมากๆมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ ผมคิดว่าถ้าทำอย่างนั้นมันจะเป็นการทำลายศรัทธาและทำลายพระศาสนามากกว่า เมื่อท่านลืมตาหลับตาหลับตาลืมตาดูอย่างนั้นต่อไปไม่นานนัก เพียงครู่เดียวก็ปรากฏว่าเกิดอุคหนิมิต ตอนอุคหนิมิตที่เกิดขึ้นนี่ปรากฏว่าภาพของ สีแดงนั้นทรงตัวอยู่ตลอด ตอนนี้เป็นภาพพิเศษแล้วฟังให้ดี เดิมจำภาพนึกถึงภาพไม่ใช่เห็นภาพ ต่อมาเมื่ออุคหนิมิตเกิดขึ้นอารมณ์ใจแทนที่จำได้ตามเดิมปรากฏว่าภาพเกิดขึ้นกับจิต เพราะอาศัยความเคยชินของจิตหรือที่เรียกว่าจิตเป็นสมาธิ ภาพสีแดงก็ปรากฏชัดไม่เลือนลาง เมื่อจิตทรงตัวดีภาพสีแดงก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นนี่ท่านบังคับให้เล็กลงก็เล็กบังคับให้ใหญ่ก็ใหญ่ให้บังคับให้นึกให้ขึ้นสูงก็สูงนึกให้ขึ้นให้ลงต่ำก็ต่ำ นี่อย่างนี้เป็นเป็นนิมิตที่ปรากฏชัดขึ้นไม่ใช่อารมณ์นึกจำของเดิมแล้ว แต่ว่าต้องอาศัยอารมณ์นึกจำของเดิมมาก่อนเป็นสำคัญ ต่อมาสีแดงนั้นก็กลายเป็นสีเหลือง สีเหลืองเข้มแล้วก็เหลืองอ่อนลงไปอ่อนลงไปอ่อนลงไปจนกระทั่งกลายเป็นสีขาว เป็นสีขาวมีความเป็นแท่งทึบใหญ่ ทึบใหญ่ ต่อไปสีขาวก็ค่อยกลายเป็นแสงมีประกายขึ้นมาทีละน้อยละน้อยจนเป็นประกายพลึก ตอนนี้เป็นอารมณ์ของฌานสี่ เมื่อปรากฏว่ากสิณดวงนั้นเป็นกฌานสี่แล้วจิตก็ทรงตัวดีไม่ต้องหลับตาไม่ต้องลืมตา ท่านก็เล่นอยู่กับกสิณแบบสบายๆใจมีความสุข นึกให้กสิณใหญ่บ้างเล็กบ้าง สูงบ้างต่ำบ้างอยู่ข้างหลังบ้างอยู่ข้างหน้าบ้างอยู่ข้างซ้ายขวาบ้างอยู่ข้างขวาบ้าง เป็นอันว่ามีความเพลิดเพลินจิตทรงตัว ตอนนี้เป็นฌานสี่จิตทรงตัวดี กสิณก็ไม่หนีภาพไม่หายไปใจทรงตัว ในขณะนั้นเององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในพระมหาวิหาร สมเด็จพระพิชิตมารพิจารณาว่าเวลานี้เธอทรงฌานสี่ได้แล้ว ถ้าว่าเราไม่ช่วยเธอเธอจะเป็นพระอรหันต์ได้ไหม องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงทราบว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอไม่สามารถจะเป็นอรหันต์ได้ ก็จะเป็นพระโยคาวาจรที่ทรงฌานโลกีอยู่ตามนั้น เหตุนั้นองค์สมเด็จพระภควัน ได้ทรงเนรมิตดอกบัวที่ปักอยู่ข้างหน้าของเธอ เดิมทีมีสีสดใสสวยงาม กลายเป็นดอกบัวที่มีความเหี่ยวแห้ง เมื่อพระลูกชายในช่างทองเล่นกสิณเพลินก็นึกถึงภาพดอกบัวขึ้นมาได้ก็ลืมตามาดู เห็นดอกบัวที่มีสีสดใสเดิมมาก่อนกลายเป็นสีดอกบัวที่มีความเหี่ยวแห้งแปลกใจ ว่าดอกบัวดอกนี้เดิมทีที่มีสีสดใสแต่เวลานี้ประเดี๋ยวเดียวทำไมแห้งไปได้ขนาดนี้ เธอก็ยังไม่สนใจหลับตาลงไปอีกทีก็เล่นนิมิตกสิณตามเดิมไม่ใช่ภาพเหี่ยวแห้ง ภาพความผ่องใสของจิต และภาพความผ่องใสของกสิณเพราะมันชื่นใจตอนนั้นจิตกำลังทรงตัว เมื่อเล่นอยู่กับภาพกสิณเพลินพอสมควร ก็ลืมตามาดูดอกบัวใหม่คราวนี้องค์สมเด็จพระจอมไตร ทรงเนรมิตให้กลีบหล่นเกสรหล่นฝักหล่น แล้วก็ก้านหัก อาศัยที่จิตเป็นสมาธิถึงฌานสี่ปัญญาเกิดมาก ท่านก็ได้พิจารณาว่าโอ๋หนอดอกบัวนี่เดิมเป็นดอกบัวทองคำ มีความสดสวยในสีมีความแจ่มใส และก็มีความแข็งแรง ชั่วระยะเวลาประเดี๋ยวเดียวก็มีการร่วงโรยลงไปในที่สุดก็หักลงไปอย่างนี้ เป็นอันว่าทองคำที่เป็นวัตถุธาตุที่มีความเข้มแข็งแข็งแรงกว่าเนื้อหนังมังสาของเราอย่างมาก แต่ได้ว่าสามารถจะร่วงโรยและทำลายตัวเองลงไปได้ในระยะไม่ช้า ตอนนี้อย่าลืมว่าปัญญาเกิดเป็นอย่างมาก เพราะจิตตั้งอยู่ในฌาน ฌานที่สี่ ท่านจึงมาได้พิจารณาว่าร่างกายของเรานี้ก็คงจะไม่ต่างกับดอกบัว เพราะปรากฏว่าบิดามารดาของเราเดิมทีเดียวท่านก็คงจะหนุ่มเหมือนเรา แล้วก็มีความผ่องใสเหมือนกับดอกบัวเวลานี้ท่านเป็นคนแก่ลงไปเสียแล้ว ได้ไปถึงปู่ย่าตายายท่านก็แก่มากลงไป ในที่สุดคนที่เกิดก่อนนั้นตายไปหมดญาติของเรามีเท่าไหร่ทำตามที่จำได้ผู้ใหญ่เล่าสู่กันฟัง ท่านก็ตายไปหมดชีวิตของเราก็จะมีสภาพเหมือนบรรดาญาติผู้ใหญ่หรือคนที่ตายทั้งหลาย ในที่สุดความตายก็จะเข้ามาถึงเรา ในเมื่อความตายเข้ามาถึงเราแล้วถ้าเรายังมีความมัวเมาในชีวิต คิดว่าร่างกายมันยังเป็นเราเป็นของเราอยู่อย่างนี้ เราก็อาจจะต้องเกิดใหม่ เมื่อเกิดใหม่แล้วความทุกข์ใดๆที่มีความทุกข์ยากลำบากความเหน็ดความเหนื่อยความปรารถนาไม่สมหวัง ที่ทำให้จิตใจของเราเร่าร้อนแบบนี้มันก็จะเกิดกับเราอีกจัดว่าเป็นทุกข์หนัก เราก็ควรจะตัดสินใจไม่มีความต้องการในความเกิดต่อไป ในขณะเดียวกันนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา จึงได้ทรงเปล่งฉัพพนสัพพนรังสีรัศมีหกประการ เหมือนกับองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงนั่งประทับนั่งอยู่ที่หน้าของท่าน จึงกล่าวว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุอย่างนั้นถูกแล้ว ขึ้นชื่อว่าสภาพร่างกายของเรานี้มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเสื่อมโทรมไปทุกวัน และในที่สุดมันก็จะสลายตัวเหมือนกับที่เธอคิด ก็เช่นเดียวกับดอกบัวนี่แหละ ดอกบัวนี่เดิมมีสภาพผ่องใส ต่อมาก็เหี่ยวแห้งไปทีละน้อยละน้อยในที่สุดก็ทำลายตัวเอง โดยที่ไม่ต้องมีใครมาทำลายมันมันก็ทำลายตัวของมันเองฉันใด เมื่อร่างกายของเราก็เหมือนกัน ร่างกายของเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมันก็พยายามทำลายตัวเองไปทุกขณะในที่สุดมันก็สลายตัวคือพังหรือว่าตาย ฉะนั้นขอเธอจงอย่ายึดถือกายเป็นสำคัญ ความรู้สึกที่เรียกว่ากายของเรานั้นมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราบังคับมันไม่ได้ มันเป็นไปตามกฎธรรมดาของมันสภาวะของมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในสุดเป็นปกติของมันชั้นใด ขอเธอจงมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้นั้นไซมันไม่มีไม่อยู่ในอำนาจของจิตคือเราไม่สามารถจะบังคับได้ ถ้าอารมณ์ใจของเรายังมีความผูกพันในร่างกายของเราดี ว่าเป็นเราเป็นของเราและผูกพันในร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี มีความผูกพันในทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกก็ดีก็ชี้ว่าอารมณ์จิตอย่างนี้เป็นอารมณ์จิตที่ประกอบด้วยตัณหา ก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารไม่มีที่สิ้นสุด ฉะนั้นขอเธอจงใช้อารมณ์ตัดความผูกพันในร่างกายเสีย จึงจงจงมีความรู้สึกว่าร่างกายไม่มีความหมาย ร่างกายของเราไม่มีความหมายร่างกายของบุคคลอื่นไม่มีความหมายทรัพย์สมบัติในโลกทั้งหลายไม่มีความหมายมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ เมื่อจิตใจของเราไม่ผูกพันในร่างกายของเราก็ดีในร่างกายบุคคลอื่นก็ดีในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกก็ดี ก็ชื่อว่าอารมณ์ถึงที่สุดของความทุกข์จะถึงกับเธอ ขึ้นชื่อชื่อว่าเธอเป็นผู้จบกิจในพระพุทธศาสนา กิจอื่นใดที่จะต้องพึงมีไม่มีอีกชื่อว่าพ้นผู้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน เมื่อองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงแสดงพระธรรมเทศนาแล้วภาพองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็หายไป พระลูกชายในช่างทองจึงได้จับกสิณใหม่ มีอารมณ์ใจผ่องใสดีแล้วจึงได้พิจารณาตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว โดยพิจารณาตัวเองเป็นสำคัญ ในที่สุดกำลังปัญญาในขณะนั้นที่จิตทรงฌานสี่เป็นปัญญาที่มีความหลักแหลมมาก จิตก็ตัดความยึดถือร่างกายไปทีละน้อยละน้อยในที่สุดจิตก็เป็นเอกคตารมณ์ หมายความว่า มีความเบื่อหน่ายในร่างกายโดยเฉพาะ เห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส แล้วก็ต่อไปชั่วขณะเดียวจิตของท่านก็เข้าถึงสังขารุเปกขาญาณ วางเฉยในความต้องการในร่างกายเสียได้ วางเฉยในความต้องการในร่างกายของบุคคลอื่น เฉยในความต้องการ ในทรัพย์สินทั้งหลายในโลก แล้วก็เฉยหมดในการที่เราจะต้องไปปรากฏเป็นเทวดาหรือพรหมไม่มีความต้องการ จิตของท่านพระลูกชายนายช่างทองในขณะนั้น ก็ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร จัดว่าเป็นพระอริยบุคคลเบื้องสูงคือเป็นพระพระอรหันต์ นี่แหละบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย การเจริญพระกรรมฐานในกรรมฐานสี่สิบ จะเป็นกรรมฐานกองไหนก็ตามถ้ามีความฉลาดก็ไม่ต้องเจริญมาก เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ควบคู่กับวิปัสสนาญาณญาณนี้ก็ได้สำเร็จมรรคผลได้เช่นเดียวกับลูกชายพระช่างทอง ฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลายเจริญกสิณกองใดกองหนึ่งก็ดีที่เป็นที่อัธยาศัยของเราชอบ ขณะที่จิตยังไม่ถึงจตุตฌานก็ตาม เมื่อคลายจากอารมณ์สมาธิหรือการจับจ้องเพ่งภาพกสิณแล้ว จงพิจารณา ในวิปัสสนาญาณตามที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงสอน แต่ความจริงไม่ต้องพิจารณาอย่างพระลูกชายในช่างทองเสมอไปก็ได้ <coughs> จะพิจารณาแบบใดแบบหนึ่งที่เราชอบ <coughs> คือแบบที่พิจารณานั้นมีเยอะ ผมก็ไม่รู้จะจี้เอาตรงไหนเวลาเหลือสองนาที ในแบบของมหาสติปัฏฐานสูตรในแบบอนุสติในแบบอสุภกรรมฐาน หรือในแบบของจตุธาตุปัฏฐานสี่อะไรก็ได้ตามใจ แล้วมาควบคู่กับวิปัสสนาญาณให้เห็นว่ามีสภาพเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ทุกขังมีสภาวะเป็นความทุกข์อนัตตาในที่สุดก็สลายตน ถ้าจิตใจของเรายังนึกยังพอใจในร่างกายของตนและของบุคคลอื่น ในโลกอยู่ก็รู้ตัวเรายังโง่คือมีความต้องการในความทุกข์ ให้มีความรู้สึกว่าเราจะสุขเพราะอาศัยสังขารุเปกขาญาณเป็นสำคัญ คืออารมณ์ตั้งมั่นอยู่ในความวางเฉยไม่ต้องการอะไรทั้งหมด ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมสุคตอย่างนี้ก็ชื่อว่าไม่ช้านักท่านก็จบกิจในพระพุทธศาสนา กิจอื่นที่จะต้องทำไม่มีต่อไปอรบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย การแนะนำเรื่องกสิณในตอนต้นสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วแล้วก็จบพอดี ถ้าปฏิบัติตามนี้ตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงสอนไม่ผิดแน่ ต่อจากนี้ไปก็ขอทุกท่านพยายามทรงกำลังใจให้คงที่ ปฏิบัติพระกรรมฐานตามที่ศึกษามาแล้วนี้จะปฏิบัติตามกสิณนี้ได้แบบใดก็ตาม <coughs> ที่คล่องอยู่ให้ถึงกาลเวลาสมควรที่ท่านมีความประสงค์สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความปรารถนาดีของท่านทั้งหลายจงสำเร็จผลตามที่ตนต้องการสวัสดี